ป๋าอำนวยตั้งคำถามนะครับว่าฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ซึ่งไม่ต้องสืบเลยครับว่าใครเป็นคนคิดฉาก นั่นก็คือแม่นุชนั่นแหละครับ พร้อมแชร์ข้อความ ก็ลูกสาวหลายคนมีแต่ผู้งามๆเนาะก็คือน้องอุ๋งอิ๋งลำเพลินแล้วก็ลำแพนนั่นแหละครับ
ฉากเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ ต้องใช้คำว่าเมื่อวานนี้เนาะเราก็จะได้เห็นฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ผีเสื้อแบบวิงวิงว้าวว้าวมาเลยทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการจริงๆครับสำหรับฉากนี้ก็แน่นอนก็น่าจะเป็นทั้งซ้อนนุชเนาะเฮียหน่อยรวมไปถึงบอสโจยมนินทร์ที่มีการคิดคอนเทนต์รวมไปถึงนี่แหละครับคิดออกแบบฉากร่วมกันอะไรประมาณนี้แต่น่าจะเป็นลุงอำนวยนั่นแหละครับที่เอาฉากเนี่ยมาแซวมาตั้งคำถามว่าฉากนี้อยากจะทราบว่าแบบเจ้าของคนคิดเนี่ยมีลูกสาวกี่คนอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็แบบประกอบฉากก็คือฉากผีเสื้อแล้วก็มีตุ๊กตาเบบี้ตุ๊กตาปลายเนี่ยอยู่ใน Facebook ส่วนตัวโลกออนไลน์นี่แหละครับทุกคนแล้วก็แม่นุชเนี่ยล่าสุดก็คือมาแชร์ก็คือบอกว่าลูกสาวมีแต่ผู้งามๆแล้วก็แท็กสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนแล้วก็ต่อมาเนี่ยป๋าอำนวยหรือว่าลุงอำนวยเนี่ยก็โพสต์อีกอ๋อไม่ต้องสืบเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากใครอะไรประมาณนี้ feel แบบว่าก็รู้แล้วแล้วก็มีรูปลำเพลินลำแพนอุ๋งอิ๋งอะไรประมาณนี้อยู่ในฉากของ ผีเสื้อด้วยอะไรประมาณนี้ก็ถือว่านี่แหละครับแรงบันดาลใจเอาจริงๆแล้วมันก็น่าคิดนะว่าฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากใครลูกสาวเยอะลูกสาวสวยอะไรประมาณนี้แล้วก็วุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งกันมากๆทุกคนก็ถือว่านี่แหละครับมาจากนี่แหละสาวน้อย ลำแพนลำเพลินอุ๋งอิ๋งโชว์ <laughs> น่ารักมากครับได้การแบบเป็นการหยิบยก detail เอามาแซวกันนะแต่ว่าไม่แน่นะทุกคนเขาอาจจะเป็นฉากแบบนี้คิดฉากแบบนี้ขึ้นมาได้เพราะว่าเขามีลูกสาวที่น่ารักทั้ง3คนแบบนี้ก็ได้สำหรับเจ้าของวงเจ้าของฉากเนาะแต่ว่าก็คือแบบสุดอลังการสุดจึ้งจริงๆเราเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าโอ้โหหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆทุกคนสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะก็ปีแรกก็ถือว่าว้าวแล้วปีนี้ว้าวไปกว่าเดิมอีกทุกคนก็ถือว่านี่แหละลงทุนลงแรงกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยสำหรับเฮียหน่อยแล้วก็บอสโจแล้วก็ซอนนุชเนาะรวมไปถึงเครื่องเสียงก็จัดหนักจัดเต็มรวมไปถึงเครื่องเสียงเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วก็คือ พ่อนนท์กับแม่บีเนาะแล้วก็ใครอีกอะที่เป็นญาติพ่อนนท์เนี่ยต้องจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละนั่นแหละก็คือร่วมลงทุนกันสำหรับเครื่องเสียงนี่ก็ชอช้างเต็มระบบทุกคนก็น่าจับตามองมากทุกคนเพราะว่าเห็นแค่แวบๆเห็นแค่แบบยังไม่แต่งองค์ทรงเครื่องเยอะๆเลยเนี่ยแต่ว่าก็เห็นแบบแล้วแหละแบบเนี่ยมันสวยอยู่แล้วแต่ว่าพอเอามาวางจริงๆมันอลังการมากนั่งร้าน8ชั้นทุกคนสุดจริงแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับความ safety และความปลอดภัยด้วยว่าเราจะมี safety หรือว่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเชื่อว่าทีมงานคุณภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยด้วยประสบการณ์ที่มากล้นนะก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับนี่แหละการตั้งชงตั้งฉากอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าออกรถเครนด้วย2คันคันหนึ่งให้สาวน้อยคันหนึ่งให้สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้โหปีนี้จัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอนแต่ว่าที่หยิบยกประเด็นมาแซวนั่นก็คือนี่แหละครับมุมน่ารักน่ารักของฉากที่เป็นรูปผีเสื้อ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดนะแต่ว่าพอลุงอำนวยเนี่ยเอามาโพสต์ Facebook แล้วก็เอามาโพสต์แบบบนโลกโซเชียลเนี่ยว่าฉากนี้ลูกสาว เจ้าของวงน่าจะมีลูกสาวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่นุชแชร์ลูกสาวมีแต่คนงามๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ป๋าอำนวยก็พูดอีกก็คือโพสต์ล่าสุดเลยแบบอ๋อเลยว่าฉากนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากใครก็คือลูกสาวอุ๋งอิ๋งลูกสาวลำเพลินลูกสาวลำแพนนั่นแหละครับแล้วก็มีเต้า YouTube อีกคนนึงอะไรประมาณนี้เป็นความน่ารักนะเอาจริงๆแล้วอ่ะก็ถือว่านี่แหละจัดหนักจัดเต็ม เราไม่รู้หรอกว่าเรา หลังบ้านเขาเสียหน้าเสียเงินเท่าไหร่แต่ว่าเสียหน้าไม่ได้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่ <laughs> สไตล์บอสโจก็ถือว่าโอ้โหคุ้มใช้คำว่า เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยใครที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยใช้คำว่าคุ้มค่า แค่ฉากก็คุ้มแล้วอะไรประมาณนี้อย่างที่บอสโจพูดไว้เมื่อปีที่แล้วว่าโอ้โห LED สุดโต่งกันเลยทีเดียวแต่ว่าได้ข่าวแว่วๆมานะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ฉากเหมือนดาวอวกาศ ฉากเหมือนอยู่ยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาลุ้นกันร่วมจับตากันว่าจะเป็นจริงอย่างที่มีข่าวลือออกมาไหมว่ามันจะเป็นยานอวกาศจริงๆไหมหรือว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าปีแล้วเนี่ยออปติมัสพามทุกคนแล้วก็โอ้โห LED กันแบบ ว่าหวือหวือหวือกันเลยทีเดียวทุกคน นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะหยิบยกประเด็นมุมมองของป๋าอำนวยที่เปิด ใช้คำว่าอะไรเปิดความลับในการคิดฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วที่แท้มาจากอุ๋งอิ๋งลำเพลินและลำแพนนั่นเอง ใส่ชุดสีชมพูแล้วก็ยิ่งเอาเนี่ยรูปอุ๋งอิ๋งที่ตอนปิดฤดูกาลเนาะใส่ไอ้ผีเสื้อสีชมพูเนี่ยแล้วมาแปะเนี่ยโอ้โหโคตรเหมือนเลยกลมกลืนไปกับฉากเลยทุกคนก็ถือว่าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วก็แบบออกตัวไปทางไหนไม่ได้เลยก็คือคิดแบบไปทางนี้แล้วว่าแม่นุชเนี่ย น่าจะรักลูกสาว3คนนี้มากอะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้แบบเป็นการดีไซน์รูปผีเสื้อแล้วก็ออกมาเป็นฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนก็ต้องมาร่วมจับตากันนั่นแหละว่าพอมันเซตออกมาเป็นระบบเป็นฉากใหญ่ๆแล้วอ่ะมันจะมีความอลังการ มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ระบบเสียงระบบ sound รวมไปถึงโชว์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยจะมีความอลังการแค่ไหน จะมีอะไรที่หวือหวาไหม เห็นว่าพ่อกรรชัยก็จะได้ร้องโชว์ด้วยอย่างมาคุมเซิงอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกหลายๆ คนที่ร่วม จัดหนักจัดเต็ม ศิลปินก็มีมากหน้าหลายตา พี่น้ำหวานสุปรียานี่ก็ใช่ย่อยนะทุกคนเป็นนางเอกประจำวงพี่วัดสุวดลนี่เป็นคุณภาพอยู่แล้ว แล้วก็ป๋อมแปมเนี่ยสายฮานางเอกตัวร้ายถึงจะบทร้ายก็ต้องร้ายสายฮาสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็มีเจนใหม่หลายๆคนเลยน้องฟ้าใส น้องแก้มปนัดดา น้องหมิวชนทิชาน่าจับตามองมากทุกคน 13 ปีแต่ซุ้มเสียงแบบเกินอายุไปแล้วอ่ะแล้วก็ด้วย สัดส่วนด้วยความสูงอะไรประมาณนี้ถือว่าแบบโอ้ ย้อนไปอีกสักอ่ะไม่ใช่ย้อนไปแบบ ถัดไปอีกสัก 3 4 5 ปีแบบ 16 17เนี่ยจะ เก่งขนาดไหน ก็ต้องนี่แหละครับมาร่วมให้กำลังใจกันอย่าให้เดินสะดุดขาตนเองแค่นั้นพอสำหรับน้องๆเจนใหม่เนาะที่จะเข้ามาสร้างสรรค์ผลงาน กับวงหมอลำสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นก็คือเรื่องราวที่นั่นหยิบยกประเด็นเนาะในส่วนของการเอามาแซวกันแหละว่าแรงบันดาลใจในการทำฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่แท้มาจากอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ลำเพลินลำแพนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเรื่องราวเหล่านี้แหละที่มันมีความแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าสู่พ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในสไตล์ พี่ฮักนักข่าว หรือว่าช่องศรีธนนชัย หรือว่าน้องนนนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนั่นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ